ลาเบลครับ
เพชรบุรี
ถูกครับฮาวายครับ
ฮาวายเพชรบุรีฮะ
แนนซี่ครับ
แนนซี่เพชรบุรีไอสัตว์เรารู้เยอะด้วย ธาราวดีครับผม
อ่า ธาราวดีอยู่ที่ไหนครับ
พัฒนาการครับผม เนี่ยกูกลับบ้านจริงๆเนี่ย ส่วนมากก็คือจะนวดตรงบริเวณไหนเจาะจงได้ไหม
แขนขาได้ค่ะ
เออแล้วเมียกูจะหอบลูกกลับมาเลยวะเนี่ย พี่มั่นใจเลยนะว่าถ้าเกิดไม่มีกล้องนะหนูสนุกกว่านี้เยอะ หิวเลยอะ
สวัสดีครับสุดหล่อครับแนะนำตัวเองหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมชื่อตั๊ก บริบูรณ์จังไรครับผม บริบูรณ์จันเรืองครับผม
คุณมีจุดแข็งหรือจุดอ่อนอะไรบ้างครับในชีวิตคุณ
จุดแข็งเลยฮะส่วนมากก็โอ้โหจะแข็งตลอดเวลานะครับผม แข็งตลอดฮะ ไม่มีคำว่าอ่อนฮะ ชีวิตนี้ต้องแข็งอย่างเดียวฮะ ถ้าอ่อนแล้วเสียทรงครับ
วันหนึ่งแข็งได้สักประมาณกี่รอบฮะ
โอ้โห นี่ก็สี่สิบอัพแล้วนะ ก็ สุดโต่งแล้วกันสุดโต่งแล้วกัน สุดโต่งสุดโต่งพอตัวนะฮะ นะฮะมึงไม่ต้องพูดแล้วกัน
นะครับประสบการณ์การทำงานในด้านของการแบบดูคนอ่านคนอะไรพวกเนี้ย
เหมือนพากูมาฆ่านะเนี่ย
ดูคนอ่านคนเนี้ยเป็นคนดูคนเก่งไหม
วิเคราะห์คนเก่งไหมเลยฮะ มันอยู่ที่สถานที่มากกว่า
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเงินหล่นหรือว่าจะมีทอนตลอด
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เลยฮะมักจะให้เพิ่มมากกว่ามักจะให้เพิ่มมากกว่า นะฮะ ครับผมช่วยช่วยกัน ช่วยช่วยกันถามเฮียอะไรกูเนี่ย คำถามออกไปทางแบบเออจะไปหาหมอนวดอย่างนั้นอ่ะ
ถามเรื่อง คติประจำใจพี่ตั๊กใครที่ทำงานกับพี่ตั๊กได้
คติประจำใจเลยฮะที่ผมจะชอบเลยนะฮะไม่สูงก็ต้องเขย่งไม่เก่งก็ต้องขยันฮะ
อื
อันนี้คือ
ม
จริงๆ
จริงๆไงก็จริงๆไง
เนี่ยพอกูพูดดีๆ พวกมึงก็ไม่เชื่อกัน แต่พอมาพูดเรื่องเออเหิมอะไรกัน หมอนวดกันเออตาสว่าง
อ่า
พอมาพูดเรื่องจริงดินั่งกันนิ่งโถพี่
แล้วพนักงานแบบไหนที่จะไม่รับเลย
ขี้เกียจแล้วก็ไม่พัฒนาตัวเองอันนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยชอบครับผมเด็กขยันน่ะจะชอบครับผม
เด็กขยันนี่คือเด็กทำงานใช่ไหม
ใช่ เด็กขยันนี่แหละใช่เดี๋ยวเบิ้ลเดี๋ยวเบิ้ลอะไรเดี๋ยวเบิ้ลเดี๋ยวเบิ้ลอะไรอย่างเงี้ยจะชอบคิดมุกอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อพี่ตั๊กผมอยากรู้จริงๆว่าพี่ตั๊กอยู่ในวงการนี้มานานแล้วพี่ตั๊กมีประสบการณ์
ครับ
วี ไอ พี บ้างไหม
ผมคิดว่าดีกว่าถ้าเกิดสมัยก่อนเนี่ยเราสามารถที่จะออกไปได้เราก็ต้องเป็น วี ไอ พี นิดนึง
อ่า
เราจะไม่โฉงชางเราต้องเดินเข้าหลังตึกหลังร้านอ่า นี่กูก็ตอบแบบภาคภูมิใจ
ถ้ารู้สึกเหนื่อยล้ากับการทำพี่ตั๊กทำงานหนักอยู่แล้วรู้สึกเหนื่อยล้าในการทำงานพี่ตั๊กจะมีวิธีการผ่อนคลายความเหนื่อยล้ายังไงบ้างครับ
ผ่อนคลายยังไงแหละฮะนวดฮะ
อ่า
ผมต้องนวดรีแลกซ์ครับผม
อ่า
ที่บ้านผมนี่คือผมนี่คือจะนวดทั้งวันเลยนะ จริงนวดให้กับเมียเนี่ยแหละครับผม
อ๋อทดสอบความรู้เรื่องภาษานิดนึงมันจะมีคำเฉพาะของมันอยู่เกี่ยวกับพวกวงการการคัดสรรหาคนเนี่ยคำแรกครับเงินทอนแปลว่าอะไรครับ
ได้ฮะ ครับ อาจจะไปซื้อของอย่างเช่นอ่ะเฮ้ย สี่พันห้าร้อยแน่ๆอ่า
อ่า
บางทีอาจจะถูกกว่านั้นอ่า
อ๋อคำต่อไปครับเงินหล่นครับ
เงินหล่นแล้วฮะเงินหล่นก็ต้องเก็บสิครับผม
อ๋อ
มึงนี่ก็บ้ากามนะเนี่ยมึงนี่ก็บ้ากามนะเนี่ย ถึงว่าดิติดต่อกูมาจังเลยเนี่ย ไม่น่าหลวมตัวมาเลยวันนี้
อ่ะส่งการบ้านครับ
ฟังกูนะ เดี๋ยวกูจะพาพวกมึงเนี่ยไปเที่ยวฟ้องกับกูแล้วกัน หยอกหยอกหยอกมันคือมุกตลกฮะ
อ่ามันมุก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 
ครับครับครับ
อ่าอันนี้ความรู้ทั่วไปพี่ตั๊กครับคือเราเป็น
ครับผม กูอยากกลับบ้านแล้วเนี่ยตอนนี้
เป็นฝ่ายทรัพยากรบุคคลมันต้องมีไหวพริบถามเร็วตอบเร็วกรุงเทพนี่พี่รู้พวกแบบแผนที่นู่นนี่นั่นหมดไหมรู้ทางรู้หมดไหม
ผมเองก็โตมาแล้วนะน่าจะรู้จักเส้นทางทั้งหมดฮะ
อืมโอเคงั้นผมจะถามเป็นสถานที่ว่าอยู่ย่านไหนถนนอะไรนะครับผม
อ่าได้ฮะ
ลาเบลครับ
เพชรบุรี
ถูกครับ ฮาวายครับ
ฮาวายเพชรบุรีฮะ
อ่าแนนซี่ครับ
แนนซี่เพชรบุรี
อืมลองบีชครับ
ลองบีชเอ่อพระรามเก้า
อ่า
ถามเฮียอะไรกูเนี่ย
อ่าไปต่อไปต่อไปต่อ
ไอสัตว์เรารู้เยอะด้วย
วิกตอเรียครับ
วิกตอเรียแหละฮะพระรามเก้าตัดใหม่
เอ่อ The Office ครับ
อยู่ฝั่งตรงข้ามกับวิกตอเรีย
ลาเดอฟองครับ
ลานฟองเพชรบุรี
อ่า
เพิ่งเปิดใหม่
อัมสเตอร์ดัมครับ
อัมสเตอร์ดัมเอ่อปิดไปแล้ว
อ่า สุดท้ายผมจะถามว่า
กลับบ้าน
สุดท้ายก็ถามสุดท้าย
ตังอยากกลับบ้าน
ที่เหล่านี้ที่ไหนไม่ได้อยู่ย่านรัชดาครับโพไซดอนเอ็มมานูเอลเดอะลอร์ดโคปาคาบาน่าธาราวดี
ธาราวดีครับผม
อ่า ธาราวดีอยู่ที่ไหนครับ
พัฒนาการครับผม เฮียกูกลับบ้านจริงๆเนี่ย
ต่อไปผมจะให้คุณลองไปสัมภาษณ์พนักงานใหม่ของเราดูนะครับ
อ๋อได้ครับผมได้
นะครับก่อนจะไปนะครับผมผมขอหนึ่งข้อคิดนะครับข้อคิดที่จะฝากให้กับคนทำงานครับผม
ข้อคิดใช่ป่ะก็นั่นแหละฮะว่าคือสุดท้ายจริงๆอ่ะมันก็อยู่ที่ตัวเรามากกว่าถ้าเราอยากจะได้งานทำนะเราเองก็ต้องสู้ใช่ฮะและก็ต้องมีความพร้อมใช่ครับผม
อยู่ๆก็กลายเป็นคนดีเฉยเลย
กลายเป็นคนที่ เอ่อใครชื่อน้องบุกกุ
หนูค่ะ
บุกกุใช่ไหมฮะอายุของน้องก็คือ
ยี่สิบหกปีค่ะ
ยี่สิบหกปีใช่ไหมฮะถ้าเกิดหนูอยากจะมาทำงานที่นี่ความสามารถส่วนตัว
หนูนวดเป็นค่ะ แล้วก็อ้อนเก่ง
นวด นวดเป็น
แล้วก็อ้อนเก่งค่ะ
อ่ะซอฟซอฟกันก่อนเลยแล้วกันขี้อ้อนหน่อยไหนลองดูครับ
บอสขาคืนนี้
เบาไป อยากได้งานทำปะเนี่ย
บอสค่ะ คืนนี้ว่างไหมคะ ไปดู Netflix ที่ห้องบุ๊กไหมคะ
มือมือเป็นไรมือเป็นไรมือเป็นไร
จับสามยามอยู่ว่าเออเฮ้ยใช้ได้มีแววดีพูดผิดพูดถูกแล้วกู ไม่รู้จะจับอะไรกันเนี่ยมั่นใจเลยนะว่าถ้าเกิดไม่มีกล้องนะหนูสนุกกว่านี้เยอะ หิวเลยอ่ะก็คืออาจจะอ้อนเก่งขี้อ้อนเก่ง
แล้วก็นวดเป็นค่ะ
นวดเป็นเหรอ เหรอ ส่วนมากก็คือจะนวดตรงบริเวณไหนเจาะจงได้ไหม
อันนี้ลองลองไหลลองไหลลองไหลพี่ตั๊ก
ขออนุญาตนะคะ
มีไหม ครับผมครับครับ อืมเออแล้วเมียกูจะหอบลูกกลับมาเลยวะเนี่ย บริษัทนี้เราจะเน้นเด็กที่มีความกล้าแสดงออกสามารถจะเต้นให้มันแบบผ่อนคลายได้ไหมจัดเพลงมาเลยพี่ตัวตึงเยาวราชอะ เดี๋ยวคุณไปเจอกับผมในห้องส่วนตัวได้เลย บุกกุใช้ได้ผมชอบนะคุณเป็นคนที่มีความสามารถและคุณเองก็กล้าแสดงออกแต่ผมยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะเหมือนผมได้คุยกับเพื่อนผู้ชายด้วยกันหรือเปล่า กับคุณเนี่ยเมฆป่ะเราเคยไปเตะบอลด้วยกันเมฆ อ่ะตรงๆเลยอ่ะเมฆป่ะ
พี่หนูเป็นผู้หญิงจริงๆค่ะ
ทีมงานแกล้งกูป่ะเนี่ย
ไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้ง
หนูมีชื่อว่าแวนนี่โอเคแวนนี่ชื่อจริงคุณชื่อ
สิริลักษณ์ค่ะ
เสียงดังฟังชัดครับสิริรักษ์สิริโพธมาจากจังหวัดนี้มิตรแกนค่ะ ลองดูครับชื่อจริงของคุณชื่อ
สิริลักษณ์สิริโพธมิสแกรนด์สตูล
ดี ผมชอบ คึกคัก ผมร้อน ผมร้อนผมร้อน ชอบแบบนี้เพราะว่าคุณฉะฉานเสียงดังฟังชัดกล้าแสดงออกได้ข่าวว่าคุณมีความสามารถในการใช้เสียงเหรอฮะ
ค่ะ
ขอลองฟังดูหน่อยครับผม
พี่พี่ต้องตั้งใจฟังนะคะ
ได้เลยครับ
พี่ตั๊กขา พี่ตั๊กพี่ตั๊กขา
เจ้าเท่าไหร่เจ้าเท่าไหร่
เงินเดือนใช่ไหม
เงินเดือน
อ่าโอ้
บอสขา
อย่าเรียกว่าบอส เรียกข้าว่านาย
สองคนนี้ถือว่าเข้าเข้าเข้าข่ายอยากจะสัมภาษณ์ต่อไหมฮะเลือกได้ไหมเลือกได้ไหมถ้าให้เลือกตอนนี้
ถ้าเกิดให้เลือกระหว่างน้องบุกกุกับน้องแหวนนี่บอกเลยว่ามัดรวมมาเลยดีกว่ามัดรวมมาเลยดีกว่า อ่ะต้องมาถามกันแล้วความสามารถส่วนตัวของคุณครับ
หนูเต้นได้ค่ะ แล้วก็ทำให้พี่ตั๊กผ่อนคลายได้ค่ะ
หลายอย่างเลยเนี่ยงั้นขอเลือกอย่างที่สองเลยแล้วกัน ให้พี่ผ่อนคลายเลย
พี่ตั๊กหลับตาก่อน ขออนุญาตนะคะ
กลับไปได้ที่เดิมไป
เกมแรกคือจ้องตาเกมที่สองกินทาโร่อยากให้ใครเล่นเกมไหนครับอาจจะเลือกใครจ้องตาหรือใครกินกินทาโร่ครับ
จ้องตา จ้องตาใช่ไหมขอจ้องตากับน้องแหวนนี่แล้วกัน
อ่า
ทาโร่ก็เป็นน้องบุกุ
อ่ามาครับเดี๋ยวเริ่มจ้องตาใครกระพริบตาก่อนแพ้ครับ
โอเคงั้นเรามาเริ่มเล่นเกมจ้องตาเลยกันดูพี่เป็นตัวอย่างนี่ก็สูงเหลือเกิน
อ่านี่ระดับระดับอาจารย์ระดับอาจารย์
เขิน
หนึ่ง
เขินจริงเลย
สองสาม
ถ้าไม่มีกล้องเนี่ยโดนหนักกว่านี้ พี่พูดให้จริงๆถ้าไม่ได้มาถ่ายคลิปนะไส้แตกน้อง พี่บอกให้
พี่พี่แพ้ยังพี่ลบสายตาหน่อยนะ
อ่าโอเคโอเคยอมแพ้ ยอมแพ้ยอมแพ้ยอมแพ้ใช้ได้ใช้ได้อ่ะงั้นเรามาเล่นเกมที่สองกันดีกว่าก็คือทาโร่
ใครยอมถอนออกไปก่อนถือว่าแพ้ครับอ่ะป้อนป้อนป้อนพี่ตั๊กหน่อยเส้นเดียวพอค่ะเส้นเดียวพอนั่นแหละค่ะ
ยังยังยังไม่เริ่มเลยค่ะ
หนูชนะพี่ครับผม น่ารักน่ารักน่ารักใช้ได้ใช้ได้ไม่น่ามีกล้อง
สรุปครับประเมินผลครับพี่ตั๊กว่าจะให้ใครสองคนนี้ได้เข้าทำงานครับ
ทั้งคู่เลยเลยกัน นะ
ตำแหน่งตำแหน่งอะไรเงินเท่าไหร่ดี
ตำแหน่งเหรอที่รองรับความเจ็บช้ำของพี่ พี่เจ็บปวดมาเยอะเงินเดือนก็ให้ห้องก็ให้ รถก็ให้ สั้นๆเลยเลยกันมาเป็นเมียกู ให้ยอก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 มันคือมุกนะลูกอืม
อยากได้ข้ออ้างในการลาดีๆสักหน่อยที่จะทำให้หัวหน้าฟังเนี่ยจะต้องอนุมัติและเชื่อเลยทันทีหนึ่งนะครับข้ออ้างเมื่อฉันตื่นสายจะบอกหัวหน้ายังไงว่าถ้าเราตื่นสายเนี่ยทำไงให้หัวหน้าไม่ด่าเราครับ
ถ้าเกิดเป็นผมนะผมก็คือจะบอกความจริงไปเลยบอกความจริงว่าอ่ะนั่นแหละตื่นสายส่วนตัวนะบอกความจริงกันอย่ามาอ้างโตๆกันแล้วครับผม
และและร้านเรานี่ไปบ่อยไหม
อะไรฮะ
ร้านเรา
ร้านเราอ๋อสองป้ายรถเมล์จากบ้าน ร้านเราเหรอฮะข้อมูลพวกมึงดี ยอมรับเลยกันไป แต่ไปเพื่อศึกษางาน
อ่าไปศึกษาลงพื้นที่ลงพื้นที่
ไปศึกษางานลงพื้นที่ก็ศึกษามาก็น่าจะประมาณสักเจ็ดปีได้แล้ว
และถ้าสมมติว่าแอบไปศึกษาแล้วรุ่งขึ้นต้องมาทำงานเนี่ยแฮงค์มาทำงานไม่ไหวปาร์ตี้หนักมากเนี่ยจะบอกหัวหน้าว่าไงดีครับ
ถ้าเกิดเป็นผมนะผมจะสู้นะตาจะแข็งก่อนเลยจะตอบคำถามชัดเจนได้ครับอ๋อโอเคเฮ้ยเพราะอย่างนี้สิเฮ้ยน้องๆอย่างนี้เด็กๆเฮ้ยทำกันสิแต่พอพักเบรกปุ๊บอ๋อ อ๋อ
และถ้าจะหนีหัวหน้าไปสมัครงานที่ใหม่ที่เงินเดือนเยอะกว่าล่ะครับ
อุ้ยเจอบ่อย
อ่า
ผมเจอบ่อย
อ่า
ปากบอกว่าโอ้โหพี่ผมอะชอบพี่ผมเนี่ยรักพี่นั่นนู่นนี่สุดท้ายเชื่อป่ะก็มาโผล่ที่ปี๊บ
<laughs> เอาใครวะ
มีเยอะฮะมีเยอะมีเยอะครับผมครับ
ประโยคสุดท้ายครับอันนี้คำถามยอดฮิตเมื่อแฟนจับได้ว่าแอบหนีไปเที่ยวจะต้องพูดยังไงครับ
ไม่เคยบอกความจริง
อ่า
ไม่เคยสารภาพคือจะแถไปก่อน แถให้สุดโต่งอ่ะ
อ่า
อ่าเมียจะมาถามเฮ้ยไปป่ะอ่านั่นนู่นนั่นนี่เห็นมีเพื่อนเขาบอกมาไม่มีไม่เคยไปไปจริงใช่ไปจริงแต่แค่ไปส่งเพื่อน
อ๋อ
อ่ะไปส่งเพื่อน
บอสขา พวกหนูขอ
บอกกี่ทีแล้วไงเรียกข้าว่านายบอสไม่เอา
เอ่อ นายขาพวกหนูขอลางานได้ไหมคะ
อะไรนะ
พวกหนูอยากจะขอลางานค่ะ
มาบอกตรงนี้สิ
พวกหนูอยากจะขออนุญาตลางานค่ะ
ไม่ชัดอีกทีหนึ่งสิ
พวกหนูขอลางานได้ไหมคะ
จะไปไหน
ไปประเทศญี่ปุ่นค่ะ พวกหนูอยากไปเที่ยว
ไปญี่ปุ่นจะไปทำไมอะฮะไปเมื่อไหร่
ว่าจะลาสักห้าวันค่ะบอส
ห้าวันเยอะไปไหมนายคิดถึงพวกคุณ ไปกับใคร
ไปกันสองคนค่ะ
ไปกันสองคนค่ะ
อืมชัวร์หรือเปล่า
ชัวร์ค่ะ
ชัวร์ค่ะ
ภาษาญี่ปุ่นน่ะพูดได้ไหมบุกุลองพูดสิ
กิมูจิค่ะ
อีกทีหนึ่งสิ
กิมูจิอีคือเออ
แหวนนี่ล่ะ
อีไต อีไต
ไปให้สุดสิ พูดได้ชัวร์ใช่ไหม
ชัวร์ค่ะ
ลองพูดสิ
อีไต
กิมูจิเออ
อีไต อีไต อีไต
โอ้โอ้ โอ้
สุดท้ายอยากฝากอะไรให้กับพนักงานเงินเดือนมนุษย์เงินเดือนทุกคนครับที่กำลังต่อสู้ดิ้นรนกันอยู่ตอนนี้
ผมคิดว่านะฮะเราเนี่ยจะทำงานไปเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อชีวิตของเราเพราะฉะนั้นครับสั้นๆเลยฮะรับผิดชอบงานครับผม
อื
รับผิดชอบงานครับผม
ม นะ อ่ะอันนี้ผมอยากรู้ส่วนตัวสุดท้ายแล้วจริงๆสมมติได้เงินมาหนึ่งก้อนเราจะจัดสรรปันส่วนยังไงให้เราสามารถสามารถเที่ยวได้อยู่ครับ
ของผมนะฮะจะแบ่งไว้ถ้าผมมีเงินอยู่สิบบาทสามบาทเนี่ยผมจะเจียดออกมาแล้ว
ไว้ไว้ไว้ให้ลูก
ไว้เที่ยวครับผม บางครั้งผมอาจจะเจียดมาเจ็ดบาทเลยก็ได้
อ่าเจียดเยอะจัง ไม่เจียดเยอะจัง
หน้ามืดหน้ามืด หยอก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 